สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาออฟแฟชั่น costume ให้ดูนะครับซึ่งบอกเลยว่า โดนไปประมาณ 500 กว่า M นะครับลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็เอาไว้เป็นวิทยาทานว่า ควรจะทำตอนไหน นะครับและผมออฟได้อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับผมรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีนะครับผมไม่มีซ่อม ถ้าจะเติมเงินนะครับผม Cabal Mobile นะครับต้องที่นี่เลยครับผม RICHMAN SHOP นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ที่สำคัญนะครับใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมและทาง RICHMAN SHOP นะครับก็ยังรับเติมเกมมือถือมากมายเยอะแยะเลยนะครับผมยังไงก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอ อัปเดตของให้ดูก่อนแล้วกันซึ่งมีหลายคนถามมานะครับว่าสรุปตอนนี้ของพี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ นี่ครับ ของผมตอนนี้เนี่ยก็คือแบบนี้เลยครับบอร์ดนะครับผมแล้วก็ charm เนี่ยก็ใช้ Ember บวก3นะครับส่วนชุดนะครับอาวุธนะครับเป็นเช่าทั้งหมดนะครับแล้วก็หูตอนนี้นะครับก็จะเป็นหูแวมไพร์นะครับ G8 แล้วก็เป็น หูด้านมังกรนะครับผมอันนี้ไปฟาร์มมาแต่เดี๋ยวจะไปทำอีกข้างหนึ่งแต่เดี๋ยวรออารมณ์ก่อนแล้วกันนะครับต้องบิวอารมณ์ก่อน Carnelian ก็เป็นบวก7ปกตินะครับแล้วก็ใส่กำไลเซียน่านะครับผมที่เป็นออฟ crit damage 10นะครับ amp 1นะครับแล้วก็ crit damage 10 amp 1แล้วก็เป็นออฟ accuracy ก็คือแม่นนะครับผมแล้วก็ สร้อยนะครับผมเพนนะครับผมบวก5นะครับผมแล้วก็ขนนกบวก6ทั้งคู่นะครับผมผ้าคลุมนะครับผมซิกนะครับผม fighter นะครับแล้วก็เข็มขัด fighter บวก8นะครับแล้วก็บวก5 talisman นะครับผมแล้วก็ costume นะครับ3ชิ้นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมทำชิ้นนี้แหละแต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อันนี้ก็ปกติครับไม่มีอะไรนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับชุด สวมใส่ของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนที่ผมทำมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมไป นี่ นะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม stop ก่อนนะครับ ผม เจาะรูไปแล้วนะครับ2รูนะครับและผมก็ยัดออฟไปแล้วด้วยจริงๆเนี่ยที่ผมโดนไปเนี่ยผมน่าจะโดนไปประมาณ 500-600 M นะครับผมเพราะว่าไอใบไอ skill amp มันเนี่ย นะครับเป็น 100M อยู่เหมือนกันนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ craft ข้างบนน่ะมันเป็น craft epic อะครับผมใช่เพราะว่ามันต้องเจาะ2รูก่อนถึงจะใส่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมสุ่มได้เขียวจริงๆมันจะมีเขียวมีฟ้าแล้วก็มีม่วงนะครับผมได้เขียว 3% ก็ถือว่า โอเคเพราะว่าบางคนเนี่ยได้เขียว 1% ด้วยซ้ำนะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็โดนไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็สล็อตแต่ละสล็อตเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ย30กว่า M 40M นะครับ ที่เจาะรูอ่ะมันต้องเจาะทั้งหมด3รูแต่ตอนนี้ผมเจาะไป2รูจริงๆอ่ะผมอัดไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่แม่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาดูอีกทีดีนะผมมาเช็คก่อนมันดันไม่ได้กดอัดครับไม่รู้ว่าไปโดนปุ่มไหนนะครับผมโอเคเราไปต่อกันเลยนะครับจากตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมโดนไป โหเป็น100กว่าแล้วนะครับผมว่าน่าจะโดน 500-600M มาทั้งหมดนะครับลองมาดูนะครับ buy option นะครับ ผมน่าจะยัด Sword Skill Amp นะครับผม ว่าผมดูมัน 70M แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมจะยัดก็คือ Crit Damage นะครับผม นี่ Crit Damage เนี่ยแพงนะครับค่อนข้างแพงอยู่นะครับ 95M ซื้อมาเลยครับผม แล้วก็เอา Sword Amp มานะครับลอง2ใบนี้ก่อน นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปยัดกันนะครับผม นี่เอาแล้วจะใส่ทำไมวะน่ะโอเค ไปครับ อ๋อมันต้องไปใส่ตรงนู้นครับที่ตัว NPC option นะครับผมไปนะครับแต่ละเมืองจะมีเกือบทุกเมืองนะครับเนี่ย NPC ตัวนี้ครับที่เอามาส่งแหวน85นั่นแหละครับผมเนี่ยกดคุยแล้วก็กดที่ อัปเกรดนะครับแล้วก็เลือกอันบนนะครับผมใส่ Item Option นะครับใส่ costume เข้าไปครับแล้วก็ตามด้วยใบ นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมลืมซื้อ Frost Core มามันต้องใช้ Frost Core แบบ High นะครับผมโอกาสในการติดถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ Frost Core นี่แม่ง 49% เองนะ ดังนั้นก็ต้อง ลองดูนะอย่างที่ผมบอก เลือกที่ Frost Core ครับแล้วก็ซื้อแบบ High กดมาครับ มันต้องใช้ทั้งหมดกี่เม็ดเดีย30แล้วกันซื้อไป30เลยแล้วกันเพราะว่าผมจะออฟรู3ด้วย แล้วเดี๋ยวจะเจาะรู3ให้ดู ตอนนี้มีกี่เม็ดเนี่ย20 10ซื้อมา10นะครับซื้อมาอีกซื้อมาอีกซื้อมาอีก14โอเค นะครับเอาสัก30เม็ดครับ โอเคครบครับ30เม็ดนะเราจะระเบิดทั้งหมด3รูผมบอกเลยว่า 500-600M ของผมเนี่ยบอกเลยว่าเจาะแบบ perfect นะครับก็คือไม่แตกเลยแต่ลองคิดสภาพนะครับถ้าเกิดว่า คุณไปเจาะแล้วมันแตกอ่ะมันจะอีกราคานึงเลยนะเพราะใบออฟใบหนึ่งคุณคิดเลย 100M 100M อ่ะ เนี่ยผมจะเจาะที่ crit damage ก่อนแล้วกันนะ 4% นะครับคุณลองดูนะครับเสียเงิน 500,000 นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาดูตรงนี้นะครับ อยู่ไหนนะ โอเค ที่อัปเกรดนะครับ แล้วดู option อันนี้คือสล็อตนะครับ เจาะดูนะครับผมเนี่ย เราก็เลือกเอาเราจะทำอะไรครับ เราก็ต้องซื้อ costume slot นะครับผม converter นะครับ เห็นปะอันหนึ่ง 37M อ่ะนะครับ บางจังหวะก็ 40M นะครับ ลองดูนะครับปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยครับผมอ่ะรูที่ 3 มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเจาะรูที่ 3 เพิ่มนะครับ แล้วก็มาใส่ option ไปครับผมจึ๊กออฟอะไรก่อนดีอะ crit damage นะครับผม ออฟ crit damage ก่อนแล้วกัน 4%โอกาสติด 74% นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ตรงนี้ stop ก่อนนะครับ 74%เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็น Sword Amp หรือว่าเป็น crit damage นะครับผมไป ยังไงดี กด crit damage ก่อนดีกว่าครับ ผมว่านะ crit damage ก่อนดีกว่านะครับ บางคนจะสงสัยอีกว่าเดี๋ยวออฟเท่ากันนะครับ ถ้าเป็นออฟเดียวกันเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะลดลงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราติด crit damage ไปแล้ว เห็นไหมครับ รูที่2นะครับ ก็ยัง 74% นะครับผม เอาผมไปซื้อ crit damage อีกใบแล้วกันนะ มันจะได้เป็น2 crit damage นะครับ แล้วก็เป็น1 Sword Amp ไม่ใช่อันนี้ อันล่าง กดถูกแล้วแหละ Option Score นะครับ แล้วก็เลือกที่ crit damage อยู่ข้างบน 95M นะครับผม ตอนนี้ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าตกลงจะเอายังไงดี สรุปยังไงก็ต้องทำครับ ยังไงก็ต้องทำผมบอกเลยว่าแฟชั่นเนี่ยมันดันเยอะนะ ตอนหลังเนี่ยผมบอกเลยว่ามันดันทำให้เราแบบว่าตีแรงขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็มันช่วยเราได้เยอะนะครับ ดีกว่าไอ้ที่ผมไประเบิด rune เล่น 400M ตอนที่ผมทำคลิปตัวเก่าอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ นี่นะครับ โอกาสติดนะครับ ลองดูนะ 49.50% เห็นปะ crit damage อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill amp อ่ะ ดูเด็โอกาสติด 74% แปลว่าถ้ามันออฟเหมือนกันเนี่ย โอกาสติดมันน้อยลงนะครับ ก็คือผมจะตอบตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนแรกอ่ะ ใน Discord อ่ะมันก็บอกว่าพี่ถ้าเกิดว่ามันเป็นออฟเดียวกันเนี่ยนะครับ อยากรู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะลดหรือเปล่านะครับ เวลาเราใส่แบบ crit damage crit damage คู่กันอย่างเงี้ยนะครับ ใบแรกอ่ะ 74 ใช่ไหม คุณลองดูดิใบที่ 2 มัน 45.5 ดังนั้นเนี่ย การที่คุณจะใส่เนี่ย ไม่ว่าคุณจะยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณเว้นไปใส่รู3อ่ะ มันก็เหมือนกันครับ เพราะมันมีออฟซ้ำโอกาสในการติดมันจะหายไปเกือบครึ่งเลยนะครับผมดังนั้นคุณต้องวัดใจเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใส่ออฟเหมือนกันถูกปะในกรณีนี้ผมวัดครับ เพราะผมจะเอา 50-50 คิดง่ายๆครับผมกดไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสเปียงเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมก็ติดมานะครับในรูที่2เป็น crit damage 2นะครับ ต่อมาครับรูสุดท้ายเห็นไหมครับผมมันเป็นซอสแอมนะครับมันจะได้ 74% นะครับเสียเงิน2ล้านนะครับโอกาสในการติดก็เวลามันติดมันจะได้ 2% ครับ มันรวมกับในออฟ epic ผมอ่ะมันก็กลายเป็น5 เปอร์นะครับดังนั้นไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ใส่บอสคอครบกดครับเรียบร้อยครับ ก็จบไปนะครับสำหรับ costume อันนี้ของผมนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าโดนไป 500-600M อ่ะนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผม โอเคปิดไปนะครับคือก่อนหน้านี้ผมอัดแล้วแหละแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผิดพลาดทางเทคนิคประการใดนะครับมันไม่อัดนะครับอ่ะลองดูเต็มๆนะครับอันนี้นะครับออฟเขียวนะครับตรงออฟเขียวตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้มันมีโอกาสได้เป็นเขียวเป็นฟ้าแล้วก็เป็นม่วง ม่วงเนี่ยคือสูงสุดนะครับแล้วเขียวเนี่ยมันก็สุ่มด้วยนะมันจะมีเขียว 1% 2% 3% นะครับเหมือนกันครับฟ้า 4 5 6 ครับสมมติว่าคุณติดฟ้ามันไม่ใช่เสมอไปว่าคุณจะได้ฟ้าแล้ว 6% นะมันอาจจะเป็นฟ้า 4% ก็ได้ ผมเขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวผมสมมุติให้ดูสมมุติว่าคุณติดม่วงมันก็จะไม่ใช่เป็นแบบว่า7 8 9อะไรอย่างนี้ไม่ใช่มันแล้วแต่มันสุ่มอีกนะครับผมมันก็สุ่มอีกทีนึงนะครับดังนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ในอันนี้เนี่ยที่ผมได้มาก็คือซอสแอมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ5 เปอร์นะครับแล้วก็ crit damage ทั้งหมดคือ8 เปอร์นะครับเจาะ3รูผมบอกเลยว่าคิดดูแล้วกันรูหนึ่งตีไปง่ายๆรูหนึ่ง40 ล้าน40 ล้านอันนี้คือในกรณีที่อันนี้คือผมเจาะติดทั้งหมดนะ คือไม่มีแตกเลยนะแต่คุณลองนึกสภาพว่าถ้าคนที่เขาแตกอะสมมติว่าคุณแตกตั้งแต่เริ่มเจาะรูอะนะครับ slot extender อะนะครับ มันก็น่าไหม้แล้วนะ เม็ดหนึ่ง 37M อย่างเงี้ยเม็ดหนึ่ง 40M แตกทีหนึ่ง เรียบร้อยหายไปแล้ว 40M แตกอีกทีนึงหายไป 80M นะครับดังนั้นในกรณีนี้เนี่ย 500-600M ของผมเนี่ยถือว่านะครับต้องบอกว่าถือว่า คุ้มเพราะว่ามันไม่แตกเลยแต่เดี๋ยวผมยังเหลืออีก2ชิ้นผมก็ยังกั้นใจอยู่นะเดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บขึ้นมาเป็น270ล้านแล้วนะครับผม มี270ล้านกับ RW3 อีก1ลำนะครับผมนี่นะครับผมรอขายอยู่นะครับเดี๋ยว ถ้ามันขายออกปุ๊บใช่ไหมก็เดี๋ยวก็มีเงินมาระเบิดเล่นอีกประมาณ 400-500M นะครับผมแต่เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะทำอะไรก่อนนะครับผมยังไงก็ตามนี้นะครับอย่างที่ผมบอกครับนี่ก่อนจะจากกันไปนะครับ ต่อไปเนี่ยไม่แน่เหมือนกันว่าผมจะทำมอไซค์ก่อนหรือทำปีกก่อนนะครับเดี๋ยวดูราคาก่อนนะครับไอ้2ชิ้นนี้เนี่ย มันราคาหินเจาะเนี่ยแม่ง 60-70M เลยนะแพงมากนะครับผมเจาะ costume มอไซค์เนี่ยกับเจาะ costume ปีกเนี่ยนะครับมัน 60-70M อ่ะมันแพงกว่า costume ชุดที่เราใส่อีกนะ ดังนั้นก็ผมคิดว่าคงจะต้องเตรียมไว้เยอะอยู่นะครับสำหรับ ถ้าเกิดว่าจะ option เล่น หรือไม่ก็มีวิธีหนึ่งคุณเจาะรูก่อนก็ได้ครับ เจาะไว้อย่างละ3อย่างละ3นะครับ แล้วก็ ค่อยมา op อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงวันนี้ก็ option costume ผมทำให้ดูแล้วนะ แล้วก็ของสวมใส่ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมครับ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ